กวางป่าตัวหนึ่ง วิ่งเข้าไปในท่าพวงองุ่นเพื่อซ่อนตัวจากการตามล่าของนายพราน สักครู่หนึ่งกวางป่าได้เริ่มกัดกินพวงองุ่นอย่างเอร็ดอร่อย เจ้ากินข้าทำไมเพื่อนเอ๋ย ข้าเพิ่งช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากนายพรานนะ กวางป่าตอบว่า ต่อให้ข้าไม่กิน เดี๋ยวก็มีคนอื่นมากินเจ้าอยู่ดีนั่นแหละ ในขณะนั้นก็มีนายพรานอีกคนหนึ่งเดินผ่านมา ในขณะนั้นก็มีนายพรานอีกคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นมีบางอย่างเคลื่อนไหวใต้พวงองุ่น กวางไม่ได้ระวังตัวนายพรานจึงเล็งยิงใส่กวางทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่รู้จักบุญคุณคนมักจะประสบกับความหายนะ ขอบคุณค่ะ
หมาป่าตัวหนึ่งขโมยลูกแกะของเจ้าหนึ่งตัวและแบกไปยังถ้ำเพื่อจัดทำเป็นอาหาร แต่แผนการของมันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อมันเผชิญหน้ากับสิงโต ซึ่งชิงลูกแกะมันโดยไม่เอ่ยคำขอโทษสักคำ ถอยห่างไปอยู่ในระยะปลอดภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่า ท่านไม่มีสิทธิ์มาแย่งชิงของของข้าไปอย่างนั้นนะ สิงโตหันกลับมา แต่หมาป่าอยู่ไกลเกินกว่าสิงโตจะสอนบทเรียน โดยไม่ต้องเปลืองแรง มันจึงกล่าวว่า ของของเจ้างั้นหรือ เจ้าซื้อมาหรือคนเลี้ยงแกะให้เจ้ามาเป็นของขวัญล่ะ เจ้าได้มันมาอย่างไรหรือ ไหนช่วยบอกข้าทีสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โกงเขามาอย่างไรก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีฝูงมดจำนวนมากกำลังขนอาหารขึ้นไปไว้บนต้นไม้ และเที่ยวป่าวประกาศบอกสัตว์อีกมากมายว่า พวกเจ้าทั้งหลายรีบขนย้ายข้าวของขึ้นไปไว้บนต้นไม้ เร็วเข้า เร็วเข้า เพราะคืนนี้ฝนจะตกหนักและเกิดน้ำท่วม เหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างเชื่อฟัง แต่ครอบครัวของหนูไม่เชื่อฟัง จึงถามมดกลับไปว่า แล้วมดอย่างพวกเจ้ารู้ได้ยังไงว่าพายุจะเข้า ฝนจะตกหนักและเกิดน้ำท่วม ถ้าเจ้าตอบข้าได้ข้าก็จะย้ายทันที มดได้ยินดังนั้นก็ใส่หน้ากากไปทันที พอตกกลางคืน พายุเข้าฝนตกหนักจนน้ำค่อยๆท่วมค่อยๆท่วม เป็นจริงดังที่มดเตือนไว้ ครอบครัวของหนูทุกตัวต่างจมน้ำตายหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเตือนภัยจากสัญชาตญาณมักเป็นจริงเสมอ ขอบคุณค่ะ
วันหนึ่งในฤดูหนาวชาวประมงคนหนึ่งต้องออกเรือ ไปหาปลาเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แต่การจับปลาในฤดูหนาวถือเป็นเรื่องยาก ในระหว่างที่เขารอปลามาติดเบ็ดนั้น ก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ชาวประมงพูดขึ้นว่า ถ้าข้ากับเบ็ดลงไปจับเจ้าในทะเล ข้าก็คงต้องหนาวตายแน่ แต่ถ้าหากข้าไม่ลงไป ลูกๆของข้าต้องหิวตายเหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพ่อแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็น
นกตัวหนึ่งกระหายน้ำมาก หิวหิว มันเห็นน้ำในแก้วซึ่งมีน้ำเล็กน้อย ซึ่งมีน้ำเล็กน้อย มันค่อยๆใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆใส่ลงในแก้ว ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จึงสามารถกินน้ำได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการใช้สติปัญญา ขอบคุณค่ะ
ป่าตัวหนึ่งกินอาหารอย่างตะกละจนสะดุดติดคอ จากนั้นมันจึงรีบวิ่งไปหา นกกระสาเพื่อขอความช่วยเหลือ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย แล้วข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงาม พอหมาป่ารู้สึกว่ากระดูกชิ้นนั้นหลุดออกมาแล้ว มันก็เดินจากไป แล้วไหนล่ะรางวัล ที่ข้าไม่งามกว่าเจ้าก็คงแค่ไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคาดหวังผลตอบแทนจากการรับใช้คนพาล
มีแกะฝูงหนึ่งออกไปหากินในทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ มันไม่เคยเกรงกลัวสิงโตที่อยู่แถวนั้นเลย เพราะพวกมันคอยดูแลป้องกันภัยต่างๆ ให้กันเสมอ วันหนึ่งฝูงแกะทะเลาะกับพวกมัน ต่างแยกกันอยู่ในขณะที่สิงโตเห็นเหตุการณ์มาตลอด มันคิดว่าฝูงแกะต้องเป็นอาหารอันโอชะของมันแน่นอน ฮ่าฮ่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการขาดความสามัคคี ย่อมผู้เจ้าจะทำร้ายได้ง่าย ขอบคุณค่ะ
แอปเปิ้ล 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 มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วย ส้ม อาบน้ำในคลอง ตากระจอกแลมอง